สองสิ่งที่เราเลิกทำแล้วเราจะหายจากโรคทุกโรคได้จริงๆค่ะ สวัสดีค่ะ สุขภาพดีสร้างได้กับเนสัตตะนะคะสำหรับในคลิปนี้นะเนจะมาบอกวิธีสำหรับใครก็ตามนะคะที่มีอาการป่วยแล้วก็มีอาการรู้สึกวิตกกังวลนะเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บของตัวเองนะคะ ใครที่เข้ามาที่ช่องของเนเนี่ยก็จะรู้นะคะว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เนพูดก็คือว่าโรคทุกโรคเนี่ยล้วนมีสาเหตุการเกิดเนาะแล้วโรคเนี่ยหายได้ค่ะเพราะมันไม่มีอะไรที่แก้ไขไม่ได้แต่ทีนี้เราจะต้องเลิกทำสองอย่างนี้ก่อนนะคะสองสิ่งที่เราเลิกทำแล้วเราจะหายจากโรคทุกโรคได้จริงๆค่ะ ไปดูข้อที่หนึ่งนะคะว่ามันคืออะไรข้อแรกที่เราจะต้องเลิกทำเลยนะคะเพื่อให้โรคของเราเนี่ย มีเขาเรียกว่าผลการรักษาหรือว่ามีพัฒนาการที่ดีขึ้นดีขึ้นเมื่อเรารักษาสุขภาพแล้วเนาะ การเลิกข้อที่หนึ่งก็คือเลิก วิตกกังวลค่ะ คำว่าวิตกกังวลเนี่ยนะคะ ใครที่กำลังเป็นโรคอยู่ณตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นมะเร็งเป็นมะเร็งไทรอยด์มะเร็งต่อมลูกหมากมะเร็งต่อมน้ำอะไรทั้งหลายแหล่หรือโรคอะไรก็ตามค่ะ ถ้าเพื่อนๆสามารถหยุดวิตกกังวลได้ โรคนั้นก็จะมีแนวโน้มที่จะดีขึ้นแล้วนะคะเพราะอะไรเพราะว่าการวิตกกังวลเนี่ย มันไม่ได้ช่วยอะไรค่ะแต่มันเป็นการไปเพิ่มโรคเพิ่มยังไงเนี่ยจะเล่าให้ฟังแบบนี้นะเพราะเราไม่ได้รู้จักโรคที่แท้จริงถ้าเรามัวแต่วิตกกังวลนะคะวิธีการให้เราทำแบบนี้ให้เราหาความรู้เกี่ยวกับเรื่องโรคนั้นๆของเราให้ชัดเจนอย่างเช่นโรคมะเร็งสาเหตุมันเกิดจากอะไรและเรากินอะไรถึงจะช่วยรักษามันแล้วเรากินอะไรที่จะไม่ไปกระตุ้นมันอันนี้คือวิธีการคือเราต้องไปหาความรู้นะซึ่งเนี่ยจะบอกแบบนี้การเลิกวิตกกังวลเนี่ยบางคน บางคนเนี่ยรู้ไม่จริงค่ะการรู้ไม่จริงทำให้เรายิ่งกังวลนะ จะมีบางคนเนี่ยความดันที่หนึ่งร้อยสามสิบ แล้วก็รู้สึก วิตกกังวลมากแสดงว่าไม่เข้าใจในระบบของความดันเนาะเนี่ยจะบอกแบบนี้นะคะยิ่งเราให้ค่ากับความดันเนี่ยแล้วเราก็ไปวัดความดันนะ บางคนแค่หนึ่งร้อยสามสิบแต่ก็วิตกมากเลยค่ะวิตกกลัวว่าโหมันจะเป็นเยอะไปกินยาลดความดันไปกินยาลดไขมันเนี่ยจะบอกเพื่อนๆแบบนี้นะคะว่าเนี่ยความดันหนึ่งร้อยห้าสิบนะแต่ตอนหลังมาเนี่ยรู้แล้วว่าการที่เราอ่ะเดี๋ยวก็วัดความดันเดี๋ยวก็ไปให้ค่ากับความดันยิ่งไปวิตกกับมันอ่ะความดันมันยิ่งขึ้นค่ะ เนะจะบอกแบบนี้เลิกวัดความดันไปเลยนะคะแล้วโฟกัสใหม่โฟกัสในสิ่งที่เราควรจะทำนั่นคือการไปหาความรู้ อ่า ความรู้ก็คือโรคของเราเกิดมาจากอะไร ความดันเกิดจากอะไรคะ ความดันเกิดจากการกินอาหารที่มันทำให้เกิดความดัน อาหารแป้งและน้ำตาลเยอะๆ อาหารที่มีรสจัด ชากาแฟ อาหารที่ไม่ใช่มาจากธรรมชาติเดิมๆ เราต้องมาโฟกัสสิ่งเหล่านี้ว่า เนี่ยไปหาความรู้นะ สรุปก็คือเลิกวิตกกังวลและทำอารมณ์ที่ ที่คู่ควรกับการที่จะหายโรคอะค่ะ หาเวลาไปรีแลกซ์ไปชมสวนดอกไม้ข้างหลังนี่ก็ได้นะคะ คือปล่อยความคิดอะเอาไว้ตรงนั้นก่อน คำว่าปล่อยวางคือไม่ต้องไปวิตกโรคแล้ว ถ้าความดันของเรา หนึ่งร้อยแปดสิบ ค่อยมาคุยกันเนาะ บางคนความดันแค่ หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ยจะบอกให้นะ ความดันเนี่ย เขาสร้างขึ้นมาเพื่ออะไรรู้ปะ เป็นสัญญาณที่บอกให้เรารู้ว่าเนี่ย ร่างกายบอกกับเรานะเนี่ย เธอ เธอ เธอกินอาหารเนี่ยมากเกินไปแล้วนะ เธอกินอาหารแป้งมากเกินไปแล้วนะ เธอดื่มน้ำน้อยไปแล้วนะ เธอเครียดมากเกินไปแล้วนะ เธอพักผ่อนน้อยนะ ความดันก็จะขึ้นนะ เธอไม่ถ่ายความดันก็จะขึ้นนะ เธอกินชากาแฟ เธอยังกินอาหารขยะอยู่เลยเนี่ย ความดันเธอก็จะขึ้นนะ อันเนี้ยคือสัญญาณร่างกายเขาบอกกับเราแบบนี้ค่ะ ไม่ได้แปลว่า โอ้ย เธอไม่มีทางหายและเธอกำลังเป็นโรค ไม่ใช่นะ เนี่ยถึงบอกไงคะว่าจะสิ้นสงสัยอะ จะหายกังวลต้องไปหาความรู้ และไม่ใช่มุมมามัวแต่นั่งกังวลเนาะ มัวแต่นั่งเฉยๆ แล้วก็วิตกกังวลนะคะ มันไม่ได้ช่วยอะไรนะคะ เราต้องเช็คลิสต์ตัวเราก่อนนะ ว่าเราเนี่ยทำอะไรถูกต้องหรือยัง เราทำสิ่งที่สมมุติเนี่ยบอกว่าโรคเกิดจากพิษเกิน และเกิดจากร่างกายบกพร่อง เราต้องมาตั้งคำถามตัวเราเองนะว่าเมื่อพิษเกินเนี่ยเราจัดการกับพิษเนี่ยหยุดพิษหรือยัง มาโฟกัสเรื่องนี้นะคะ หยุดพิษหรือยัง หยุดกินอาหารขยะหรือยัง อ่า อันนี้คือการหยุดพิษ หยุดอารมณ์เสียหรือยัง หยุดสร้างสารที่ทำให้ร่างกายเครียดหรือยัง การนอนพักผ่อนน้อยทำให้ร่างกายหลั่งสารที่มันเครียดนะ แล้วความวิตกกังวลที่ไปให้ค่ากับตัวเลขมากๆเนี่ย เป็นการเพิ่มสารเครียดให้กับร่างกาย เราได้ปฏิบัติตัวเพื่อที่จะให้สารเครียดลดลงไปหรือยัง เรามีการนั่งสมาธิสวดมนต์ ไปชมนกชมไม้ ไปคุยกับคนที่เขามี อ่า ข้อมูลที่ดีๆหรือยัง หรือว่าเราโมแต่ตั้งคำถามแล้วก็วิตกวิตกวิตก มันไม่ได้ช่วยอะไรนะคะ มันมีแต่เลวร้าย เลวร้าย เลวร้ายเนาะ วิธีการเราต้องหาสิ่งที่เราจะควรจะทำมันให้ดีอ่ะ เขาบอกให้เราเดินไป ในสวนสาธารณะวันละสิบรอบ เราได้ทำครบหรือยัง เนอุปมาให้ฟังนะคะ เราดื่มน้ำวันละ สองถึงสาม ลิตร เราทำหรือยัง เราทานผัก ความดันโลหิตสูง โรคที่เกี่ยวกับระบบหลอดเลือดและก็หัวใจต้องกินผักให้ได้วันละ เจ็ด จานเสิร์ฟนะ เราสามารถทำได้หรือยัง นะคะ เนอยากจะบอกแบบนี้นะคะเพื่อนๆ เอาเวลาที่ทุกคนเจ็บป่วยนะ ทุกคนเนี่ย จะให้หายตอนนี้เดี๋ยวนี้ แต่เนจะบอกแบบนี้นะคะว่า เรากินอาหารขยะ เรามีอารมณ์ลบๆ อารมณ์ขยะ ใช้ชีวิตแบบว่ามันทำให้เกิดท็อกซิน เกิดขยะในร่างกาย มันเนิ่นนานเนาะ แล้วเวลาเราเป็นโรคเนี่ย เราจะให้หายทันทีนะตอนนี้เลยเนี่ย มันเป็นวิธีการที่ผิดพลาดมากเลยนะคะ วิธีการที่ถูกต้องก็คือเราต้อง ใจเย็นๆค่ะ แล้วก็ดู ดูสาเหตุว่าเราเนี่ยทำเหตุถึงพร้อมหรือยัง เราได้ทำสิ่งที่จะทำให้ร่างกายเกิดการเปลี่ยนแปลงหรือยัง ความรู้เนี่ยย้ำมากเลยว่าความรู้เนี่ยสำคัญมาก ถามว่ามันสำคัญยังไง เพื่อนๆรู้ไหมว่าเม็ดเลือดขาวเนี่ยเขามีอายุเท่าไหร่ เม็ดเลือดขาวเขามีอายุอยู่กับเรา สามถึงเจ็ด วันนะ ตัวเก่าตายตัวใหม่ก็มา พูดแบบนี้บางคนก็นึกภาพไม่ออกแล้วมันเกี่ยวอะไร ตัวใหม่ที่จะมาเนี่ยสร้างมาจากไขกระดูก ต้องได้รับสารอาหารที่ดีให้กับเม็ดเลือดขาว ทำไมเนี่ยถึงจัดทำคลิปหลายๆคลิปนะคะ ให้ทุกคนไปดูว่าจุลินทรีย์ในร่างกายคืออะไร อาหารของเม็ดเลือดขาวคืออะไร เม็ดเลือดขาวเนี่ยจะแข็งแรงก็ได้มาจากสารอาหารที่เป็น อาหารธรรมชาติเดิมค่ะ ที่ไม่ใช่อาหารขยะ ไม่ใช่อาหารที่มาจากอุตสาหกรรมเคมี และเม็ดเลือดขาวจะเจริญเติบโตดีต้องมาจากอารมณ์ที่ดีด้วย เม็ดเลือดขาวมีอายุ สามถึงเจ็ด วันนะคะ ทีนี้มาดูเม็ดเลือดแดงเนาะ เม็ดเลือดแดงเนี่ยมีอายุ สี่ เดือนนะ แล้วเวลาเรากินอาหารขยะไปเนี่ย ใน สี่ เดือนนั้นที่เม็ดเลือดแดงเก่าตาย เม็ดเลือดแดงใหม่กำเนิดขึ้นมา เม็ดเลือดแดงใหม่ ถ้าได้แต่อาหารขยะ เขาจะแข็งแรงไหมคะ เออ แล้วบางคนที่ อยู่ในระหว่างเนี้ย ที่เม็ดเลือดแดงอันใหม่ยังไม่มาเนาะ แล้วตัวเองก็กินยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงเลย แล้วก็คาดหวังว่า ทำวันเดียว สอง วัน เจ็ด วัน แปด วัน สิบ วันจะได้ผล อันเนี้ยเข้าใจคลาดเคลื่อนนะคะ ความเข้าใจคลาดเคลื่อนเนี่ยจะทำให้เราเนี่ย ไม่หายจากโรค แล้วก็จะเพิ่มโรคด้วย เพราะเข้าใจคลาดเคลื่อนไม่หมั่นหาความรู้เนาะ แล้วก็ไม่มีสมุดบันทึก จริงๆแล้วคนที่เจ็บป่วยไข้เนี่ย คนที่เขาจะมีประสิทธิภาพในการรักษาโรคเนี่ยจะบอกแบบนี้นะ คนที่ไปเข้าคอร์สเนี่ยจะหายเร็วเพราะอะไร เพราะไปเสียตังค์เนาะ พอเสียตังค์ก็รู้สึกเสียดายตังค์ ก็เลยจำเป็นจะต้องทำตามที่เขาบอกมา แต่อย่างบางทีอ่ะคนที่ได้ความรู้ฟรีๆแบบเนี้ย ไม่ค่อยจะมีการนำไปปฏิบัตินะคะ เนจึงอยากจะบอกแบบนี้นะว่า บางทีของฟรีอ่ะมันเหมือนไม่มีความหมายเนาะ <laughs> อยากจะบอกทุกคนว่า พยายามค่ะ พยายามหากระดาษหาโน้ตมาจด โรคเราเกิดจากอะไร แล้วเราอะไรเรากินได้ อะไรเรากินไม่ได้ วันนี้เราต้องทำยังไงบ้าง ต้อง checklist อ่าเนี่ยพูดให้ฟังเลยก็ได้ อันดับแรกตื่นเช้ามาเราขับถ่ายหรือยัง อันดับที่สอง เรากินน้ำผักบ้างหรือยัง เรากินผักไปกี่จาน ได้เจ็ดจานไหมวันนี้ เอาไม่ได้เจ็ดจาน สักสามจานได้ไหม บางคนยังไม่ได้กินเลยนะ บางคนกินน้ำผักน้ำผลไม้โอเค ขับถ่ายดี คำว่าดีเมื่อเป็นโรคเมื่อกินยาอยู่ควรจะให้ได้อย่างน้อยสามครั้งนะคะ แล้วก็ดื่มน้ำให้เพียงพอ สองถึงสาม ลิตรต่อวัน ทานผักให้ได้ สามถึงห้า จาน เจ็ด จานยิ่งดีต่อวันสำหรับคนเป็นมะเร็งคนป่วย ผักใบสีเขียว จะกินแบบไหนกินยังไงทุกๆคลิปนี้ได้ทำไว้หมดแล้วนะคะ อันที่สองออกกำลังกาย ระบายพิษทางต่อมเหงื่อบ้างหรือเปล่า ให้พิษมันออกไปบ้างหรือเปล่า แกว่งแขนบริหารต่อมน้ำเหลืองบ้างหรือเปล่า ไปเดินออกกำลังกายไปรีแลกซ์ไปผ่อนคลายบ้างหรือเปล่า ไปตากแดดบ้างไหม เนี่ยทำคลิปเอาไว้ แปดคาถาหายโรคนะ หลายคนเนี่ยจะบอกว่าไม่ดูคลิปนะคะ แต่จะใช้คำถามอย่างเดียวเนาะ ซึ่งเนเชื่อว่าส่วนใหญ่คนที่เข้ามาในช่องเนี้ยเป็นคนที่มีความรู้แล้วก็ดูคลิป จะไม่จะไม่มีคำถามเยอะค่ะ คนที่ดูคลิปเยอะนะ เพราะเวลาดูคลิปเยอะมันจะหายสงสัยเนาะ เราก็จะรู้ว่าเราควรจะทำยังไงต่อไป อันเนี้ยคือวิธีการที่ถูกต้องนะคะ เพราะถ้าเกิดว่าเราไม่ลงมือทำ ไม่ลงมือพิสูจน์ เราก็จะสงสัยอยู่อย่างนั้น อ่าสรุปข้อที่หนึ่งก็คือเลิก เลิกวิตกกังวล เลิกอารมณ์เสีย หันมาโฟกัสนะ ที่เรื่องราวที่เราควรจะทำ หาความรู้ แล้วก็ checklist ตัวเองว่าวันนี้ถ่ายหรือยัง อย่างที่เนฟได้พูดไปแล้วเนาะ ข้อที่สองก็คือเลิกโฟกัสกับโรคที่เราเป็น อย่างเช่น บางคนโฟกัสกับไอ้ค่าความดันของตัวเองอะค่ะ และบางคนก็ไปโฟกัสกับไอ้ก้อนมะเร็งที่โตๆอะเนาะ แต่ก็ไม่ได้เปลี่ยนอาหารนะคะ ไม่ได้ขับถ่าย ยังเครียดเหมือนเดิม ยังใช้คำพูดที่ทำให้ตัวเองหงุดหงิด ยังใส่อารมณ์กับคนอื่น ยังรู้สึกผิด รู้สึกเอาความรู้สึกที่ไม่ดีอะมาใส่ตัวเองอะ ไม่ได้มีการเปลี่ยนกายภาพภายนอกเลยนะคะ เออ แล้วไอ้โรคหรือว่าไอ้ค่าอะไรต่างๆเนี่ยมันจะหายไหม โฟกัสผิดเรื่องค่ะ เลิกโฟกัสโรคนะคะ ให้มาโฟกัสเหตุที่เราทำอยู่ เราทำเหตุที่จะทำให้หายโรคเนี่ย เราทำพร้อมหรือยัง เออ ถ้าเราทำเหตุหายโรคพร้อมแล้ว เหตุหายโรคก็อยู่ในคาถา แปด ข้อที่จะหายโรคนะ และอารมณ์เนี่ยเป็นส่วนที่สำคัญมาก อารมณ์เราต้องเปลี่ยนให้โรคของเราเนี่ยเป็นไปอย่างที่เราอยากจะให้เป็นเนาะ เราอยากหายโรค คนอารมณ์เสียจะหายโรคไหมคะ คนไม่ขับถ่ายให้ได้สามครั้งอะ แล้วเคยกินยามาเยอะๆจะหายโรคไหมคะ หรือคนที่ไม่กินผักไม่กินพืชกินอาหารขยะอาหารแปรรูป กินอาหารอุตสาหกรรมเคมีแบบเนี้ย นอนพักผ่อนก็น้อย ไม่มีเวลาผ่อนคลาย ไม่มีเวลารีแลกซ์ เพื่อนๆต้องประเมินตัวเองนะว่าเราเนี่ยทำทุกอย่างครบหรือยังนะคะ บางคนไม่ได้ทำเลยด้วยซ้ำ บางคนกินอาหารเนี่ย มันมีอยู่คนนะที่บอกว่าเนี่ยกินปกติทั่วไปก็ยังกินเนื้อสัตว์อยู่ทุกชนิดเลยนะคะ กินยาเคมีอยู่เนี่ยจะบอกให้นะคะ ธรรมชาติบำบัด ต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เออ แต่จริงๆบางคนน่ะเขาทำแค่ เจ็ดสิบแปดสิบ เขาก็เห็นผลแล้ว แต่ถ้าหายสงสัยอ่ะเราทำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คำว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือเขาบอกให้ทำอะไรอ่ะ เราทำตามเขา งดเนื้อนมไข่ กินอาหารผักพืชเนาะ ทำอารมณ์ให้ดีอ่ะ แล้วเราต้องพิสูจน์ภายในระยะ สาม เดือน สี่ เดือนที่เม็ดเลือดตัวใหม่ของเราจะสร้างขึ้นมาเนี่ย ร่างกายเราดีขึ้นไหม เราก็จะสังเกตเห็น แต่ ระหว่างทางที่เราดำเนินไปเนี่ย เราอย่าไปโฟกัสไอ้อาการที่มันกำเริบ แต่ให้เรามาดู วิธีการของเราเนี่ยยังทำถูกต้องไหม ยังได้ทำไหม ลืมไปหรือเปล่า ลืมทำไหม ตรงนี้มากกว่าค่ะ โรคทุกโรคหายได้นะคะ ใครที่ที่เจ็บปวดเนี่ยจริงๆแล้วไม่ได้เกิดจาก โรคนั้นๆนะ แต่เกิดจากพฤติกรรมของตัวเราที่เราไม่ได้ช่วยร่างกายหยุดพิษ แล้วก็ไม่ได้ช่วยร่างกายระบายพิษอย่างจริงจัง เนก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ อย่าลืมโฟกัสเหตุที่เราจะทำเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดี ขอให้มีสุขภาพดีทุกคนนะคะ บาย ดีค่ะ สำหรับใครนะคะที่ไม่รู้ว่าอาหารปลอดภัยเป็นแบบไหน กินแล้วรักษาโรคเป็นแบบไหน ขอแนะนำหนังสือครัวไร้ผงชูรสนะคะ